معاشر المسلمين وأمة المؤمنين رحمكم الله. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقوم الساعة إلا في الزمان وتجمع يأجوج ومأجوج. رواه البخاري ومسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم يا رسولي ورحمة الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบัชชรัลมุอ์มินีนะบินนะอีมินมุกีม วะอันซะรัลอาซีนะบินอาซาบินอะลีม อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาลีมุลฮะกีม วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุลกะรีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดินนบียิลมุรสลินอามีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอูลิลฟัดลิลมุบีนอัมมาบะดุฟะยาอัยยูฮัลมุมินูน อูซีกุมวะอียายะบิตักวะลอฮิวะตออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะยัสอาลูนะกะอานิลญิบาลิฟะกุล ยันซีฟุฮาร็อบบีนัสฟา ศอดะกัลลอฮุลอะซีม อายะห์กุรอานที่ได้อัญเชิญไปเมื่อกี้นี่คือ อยู่ในซูเราะห์ตอฮา อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้า วันนี้จะพูดถึงอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าถึงอายะห์ที่หนึ่งร้อยเก้า ท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลกุรอานที่มาเมื่อกี้ความหมายก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาบอกกับมุฮัมมัดว่าและพวกเขาจะถามเจ้า <coughs> เกี่ยวกับเรื่องภูเขา จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดพระบิบาลของฉันจะทรงทำให้มันแตกออกและเป็นผุยผง จากอายัดนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกรอซูลว่าจะมีคนถามเจ้าในเรื่องเรื่องของภูเขา เขาถามด้วยความศรัทธาหรือไม่นั้นคงไม่มีทางเพราะเป็นพวกกาเฟรจะถามแบบเย้ยหยันว่าอำนาจของอัลลอฮ์เนี่ย จะสามารถ จะทำอะไรภูเขาได้ ดังนั้น ในสุเราะห์ในสุเราะห์อัลกอริอะห์ก็มีวะตะกูนุจิบาลกันอีดินมังฟูดอัลลอฮ์ก็บอกว่าภูเขานั้นจะปลิวเหมือนนุ่นในวันกิยามะห์ และก็ ไม่มีอะไรที่จะมาปกป้องคุ้มครองกันได้ ดังนั้นเราคนที่มีอีหม่าน มีศรัทธาเราเชื่อยึดถือในอัลกุรอานเราก็ได้เปรียบ เรารู้ก่อนแล้ววันกิยามะห์นั้นเป็นลักษณะอย่างไร และในซูเราะห์ที่ หนึ่งร้อยหกบอกว่าไฟยาซารุฮากออันซอฟซอฟา แล้วจะทรงปล่อยให้มันเป็นที่ราบโล่งเตียน ไม่มีต้นไม้ไม่มีร่มเงาและสิ่งก่อสร้าง หลังจากที่อิสราเอลเป่าสังครั้งที่สอง ทุกอย่างจะเรียบก็จะเกิดขึ้นมาแล้วก็จะ ทุกคนนะจะที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นจะพบกับสิ่งที่ว่างเปล่า และอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าลาตะรอฟีฮาอิวะเยาวะลาอัมตาเจ้าจะไม่เห็นหน้าที่นั้นหมายถึงที่ลุ่มและที่ดอนคือจะราบเรียบไปหมด จากอายัดตัวนี้ทำนักตัฟซีรเขาอธิบายว่า ตั้งแต่ตะวันออกยันตะวันตก เรียบยิ่งกว่าหน้าทอง ยิ่งกว่าขัดหินอ่อนหน้ากุโตอีก หน้าดุนยานี่ นักวิชาการหลายท่าน นักตัฟซีรบอกว่า จะเอาลูกบอลวางไว้ตรงประเทศเราเนี่ยสมมติวางตรงนี้จะกลิ้งยันมากะไม่มีติดไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเพราะมันราบเรียบไปหมด นะครับ ดังนั้นเราจะไปหวังพึ่งอะไรได้ ร่มเงาสักร่มก็ไม่มี นะครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเยามาอิซินยันซิอูลิดดาอิยาลาอิวะยาละฮูวะยัชวะคอ เสียงทั้งหลายก็จะค่อย ลดค่อยลงต่อพระผู้กรุณาปราณีเจ้าจะไม่ได้ยินเสียงใดนอกจากเสียงที่แผ่วเบาเพราะทุกคนจะเดินเท้าเปล่าไม่มีเสื้อผ้าปิดกายหลังจากฟื้นจากหลุมฝังศพ ท่านพี่น้องทั้งหลาย จากอายะกุรอานอายะนี้ในซูเราะห์ตอฮา อายะที่ร้อยแปดอัลเลาะห์ตะอาลาระบุไว้อย่างนี้ ว่าทุกคนจะเดินเท้าเปล่าหมด และไอ้จุดทำกุรบันมี รองเท้าแตะมีกาน้ำมีถาดมี ร่ม แล้วก็ทำไงกัน แบบนี้ถ้าคิดกันตามตอนตรงก็ต้องหันต้องโกงเราเลยนะ เชือดกุรบันตอนสมัยก่อนๆจำได้ มีถาดใหญ่ๆมีรองเท้าแตะมีกาน้ำมีร่มแต่ในอัลกุรอานนี้บอกมา พันสี่ร้อยสามสิบหก ปี บอกว่าไม่มีเดินเท้าเปล่าทุกคนแก้ผ้าหมดไม่มีเสื้อผ้าพรร่มเงาก็ไม่มีนอกจากร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น และผู้ที่เดินตามเสียงเรียกไปนั่นคืออิสราเอลหลังจากเป่าสังและจะควักมือให้เรา มนุษย์ทั้งหลายที่ฟื้นจากหลุมฝังศพนั่นไปรวมกันที่ทุ่งมัชชัด ก็จะเดินกันไป แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่อามานดีอามานชั่วที่กำหนดไว้ได้ทำไว้ในหน้าดุนยานี่ ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย <coughs> สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกมาพันกว่าปี กับที่ว่าปู่ย่าตายายเราบอกและทำให้ดูนั่นน่ะ ปู่ย่าตายายเราก็ไม่ได้คนพันกว่าปีเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องเลือกเอาที่อัลกุรอานบอก อัลกุรอานชี้ชัดมาแล้วอ่ะ อัลลอฮฺตะอาลาให้ยิบรอเอลนั่นหัวหน้ามาเลาอิกะฮ์มาบอกให้กับรอซูลรอซูลก็มาบอกกับพวกเรา พันสี่ร้อยสามสิบหก ปีบอกไม่มีเดินเท้าเปล่าหมดหลังจากฟื้นคืนชีพในหลุมฝังศพไปอาลามาชัดท่านพี่น้องทั้งหลาย ดังนั้นเราก็ต้องเชื่ออัลกุรอาน ถ้าคนไม่เชื่ออัลกุรอานก็คนกาเฟรเท่านั้น นอกนั้นต้องเชื่อจำเป็นวาญิบต้องเชื่อ ท่านพี่น้องทั้งหลาย และอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในอัลกุรอานที่เก้าว่า เยามะอิซิลลาตัฟฟะอุชชะฟาอะห์อิลลามันอาซินะละฮุรเราะห์มานุวะรอฎิยะละฮูกาลา วันนั้น การซะฟาอะห์จะไม่เกิดประโยชน์อันใด นอกจากผู้ที่พระผู้กรุณาปราณีทรงอนุญาตแก่เขาและพระองค์ทรงพอพระทัยในคำพูดของเขาเท่านั้น ดังนั้นในการซะฟาอะห์ในวันกิยามะห์นั้นน่ะ เราก็รู้เราเรียนฟัรดูอีนกันมา ก็จะไปหาท่านนบี ที่เดินไปเนี่ยที่ว่าแก้ผ้ากันทั้งหมด เนี่ยที่พระนางไอซาถามรอซูลว่าแล้วก็ แก้ผ้าหมดเลยรอซูลบอกแก้หมด นางไอซาบอกแล้วไม่อายไม่ไม่มีใครดูของใครเราวันนั้นน่ะมองแหงนขึ้นฟ้าหมดเพราะว่ารอวันตัดสิน ก็จะเดินหาท่านนบีขอความกรุณาขอความช่วยเหลือไปเจอนบีอาดัมหนึ่งพันปีไปเจอนบีอาดัมนบีอาดัมบอก ว่านับซีว่านับซีฉันช่วยกันตัวใครกับตัวมันน่ะวันนี้ช่วยกันไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ไม่เคย เคืองไม่เคยโมโหเท่าวันนี้เพราะฉันเองก็มีความผิดไปกินผลไม้ในสวงสวรรค์สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามดังนั้นฉันก็ไม่กล้าขออภัยโทษให้แก่อุ้มพวกท่านทั้งหลายบอกไปเถอะไปหานบีอื่นฉันว่าช่วยไม่ได้ไปหานบีอิดริสสิ ก็ไปพวกเราจะเดินทางไปหานบีอิดริส พอไปถึงนบีอิดริสนบีอิดริสก็ว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันเนี่ยฉันก็ช่วยไว้ได้แล้ววันเนี้ยเป็นวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะตัดสินความจริงที่นั่นเพราะฉันก็ทำความผิดมาหนึ่งฉันเคยหลอกมาลาอิกัตมาลาอิกัตมุตให้ลองชักชีวิตให้พาไปนรกและให้พาไปเข้าสวรรค์แล้วฉันก็ไม่ยอมออกจนกระทั่งมาลาอิกัตไปกราบทูลต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบัญชามาว่าว่าใครจะเข้าสวรรค์ก่อนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้เด็ดขาดนบีอิดริสจึงออกจากสวรรค์นบีนุบอกฉันก็มีความผิด ช่วยกันไม่ได้ นับซีนับซีตัวใครตัวมันไปถามนบีนูสิพอนบีนูอยู่มากับพันปีอาจจะมีความดีอยู่บ้างนบีนูบอกว่าว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันฉันเองก็มีความผิดฉันอยู่กับพันปีสอนอีหมานการศรัทธาแม้แต่ลูกฉันก็ไม่เชื่อฉันแล้วฉันจะมีหน้าอะไรไปขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ยกโทษให้พวกท่าน ดังนั้นก็ไปหานบีอิบราฮิมสิเป็นคนโปรดของอัลเลาะห์ เราพวกมนุษย์ทั้งหลายก็จะไปหานบีอิบราฮิมนบีอิบราฮิมบอกว่านับซีนับซีตัวใครก็ตัวมันฉันเองก็มีความผิดเหมือนกันขี้เกียจอธิบายในช่วงนี้เพราะความรู้น้อยท่านพี่น้องทั้งหลายอิบราฮิมบอกเอางี้กันแล้วกัน เรา อุมัตของมุฮัมมัดเอ๋ยไปหามุฮัมมัดสิ ก็เดินทางไป หนึ่งพันปี แต่ละที่จะเจอนบีแต่ละคนเนี่ยหนึ่งพันปี ไปหานบีมุฮัมมัดหนึ่งพันปีที่เจอ ให้สลามนบีบอกว่าอุมมตีอุมมตีอุมมัตของฉันฉันต้องช่วยเพราะฉันมีดุอาอยู่ต้นหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาให้ตั้งแต่ดุนยา ให้ขอซะฟาอะห์ความช่วยเหลือฉันไม่ได้ใช้ นบีองค์อื่นใช้ไปหมดแล้วเหลือนบีมุฮัมมัดยังไม่ได้ใช้ดุอาต้นนี้ดังนั้นก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ช่วยเหลือซะฟาอะห์พวกเราคือมุมินทั้งหลายในดุนยานี้คืออุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นอุมนบีก็จะเลือกช่วยคนที่อยู่ในแนวทางของ รอซูลเชื่อคัมภีร์ของอัลลอฮ์และเชื่อสุนนะของรอซูลนบีก็จะช่วยเหลือซะฟาอะห์กันในวันนั้นดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายนบีจะจำได้ยังไงว่าเราคืออุมัตของท่านนบีนบียืนยันแล้วบอกมาหลายหนว่าจำได้คือจะมีรอยอาบน้ำละหมาดที่หน้าผากจะมีสีขาวที่แขนที่ขา ดังนั้นคนที่อาบน้ำละหมาดเป็นประจำประจำจะมีนูรมีรัศมีขึ้นมายืนยันว่าฉันเป็นอุมัตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์รอซูลก็จะช่วยเหลือคนที่มีเครื่องหมาย ของที่ว่าเป็นอุมัตของท่าน ดังนั้น อุมัตของท่านก็จะได้ชะฟาอะห์ในวันนั้นคือคนที่ตามแนวทางของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านนบีดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายรอซูลสั่งอะไรไว้ เราก็ต้องควรปฏิบัติตามเพื่อขอความช่วยเหลือในนั้นดังนั้น นักวิชาการบางท่านบอกว่าคนเรานั่นน่ะ ที่นบีจะจำได้มากที่สุดคือพวกที่นี่แหละที่ว่าละหมาดกันประจำนะเมื่อเสียงอาซานเสร็จสิ้นก็มีดุอารับอาซานนั่นจะได้รับการช่วยเหลือซะฟาอะห์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายสิ่งละอันพันละน้อยนี้ก็เอามาคุยกันเพราะได้ไม่ได้นึกขึ้นมาไม่ได้เขียนขึ้นเองเพราะเอามาจากซูเราะตุนตอฮาอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยเก้า ซูเราะห์เนี่ย ตอนที่ อุมัรอุสมานอบูบากรอุมัรเนี่ยแบกดาบเดินหารอซูลเจอที่ไหนฟันที่นั่นเจอที่ไหนฆ่าที่นั่นประกาศลั่นหมด เดินไปถึงในด้านเดินอุมัรอันดาท่านรอซูลแล้วอ่านซูเราะห์กำลังอ่านอยู่ อุมัรอุสมาน ถึงกับวางดาบ คานเข้าขาแล้วก็เข่าเข้าอะไรเมาะ ความหมายมันเยอะในส่วนตรงนี้ดังนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายเราก็มีเวลาว่างๆก็ไปนั่งดูกุรอานไปมั่งไปอ่านภาษาไทยมีก็ดูมั่ง วันหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นาทีก็อ่านกุรอานสักห้าสิบนาทีหรือหกสิบนาทีก็ได้พวกเราก็จะมีเวลานะครับจะได้รู้ความหมาย ดีก็ไปนั่งนินทาชาวบ้านเป็นชั่วโมงมันไม่เกิดประโยชน์ เพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกไวลุลลิกุลลิมาซะติลลุมาซะเหวนรกสำหรับคนที่ชอบนินทาชาวบ้าน ดังนั้นเวลามีอ่านกุรอานบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปขอซาฟาอะห์ขอความช่วยเหลือจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์ อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนอัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم.